สวัสดีครับ วันนี้ ทางเรานะครับจะมานำเสนอนะครับโปรเจคเตอร์ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งถอยออกมาในเวลานี้เองนะครับ เราให้ชื่อรุ่นว่า ยูนิค ห้าสิบเก้า นะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเลยนะครับ เนื่องจากเปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ห้าหก ที่ผ่านมานะครับ <coughs> ออกปุ๊บเราก็นำมาให้ลูกค้าได้สัมผัสปั๊บเลยทันทีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลางๆนะคะ น้ำหนักเบามากนะครับ เครื่องเนี่ยเล็กกว่าเครื่องหรือเล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่เหมาะสะดวกในการพกพกพานะครับ เน้นความสว่างแล้วก็ความละเอียดขึ้นมานิดนึงจากรุ่น ยูนิค สี่สิบแปด นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ไม่ถึงหมื่นบาทเลยนะครับ ที่เชื่อเลยว่าเมื่อท่านนะครับได้ใช้จะบอกว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าเทียบกับราคาที่เรานำมาเสนอแก่ท่านนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับ บริษัทได้ออกแบบมาให้ใช้งานทุกระบบเลยทุกช่องเลยละครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นช่วง ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ ยู เอส บี เอ วี สาย วี จี เอ นะครับ หรือว่าหรือแม้แต่กระทั่งพอร์ตทีวีนะครับ ซึ่งก็ครอบคลุมทุกระบบอุปกรณ์แทบทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ทางบริษัทได้ได้รับตัว Certificate License นะครับ จาก ยู เอส ของแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ Company นะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ ในความมาตรฐานของ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของของระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ในปัจจุบันนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรื่องรุ่นเครื่องรุ่นนี้นะฮะยังสามารถเล่นพวกไฟล์หนังไฟล์เพลงต่างๆได้มากมายด้วยตัวของมันเองนะครับ โดยระบบรุ่นใหม่นี้นะสามารถเล่นไฟล์ Blu-ray ได้สบายๆเลยนะครับ โดยที่ไม่มีเจ้าไหนสามารถทำได้มาก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ให้ความสว่างถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ขอย้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมน ซึ่งตัวมินิโปรเจคเตอร์หรือโปรเจคเตอร์รุ่นขนาดกลางๆเนี้ยนะครับ ที่เน้นการพกพาเนี่ยไม่มีที่ไหนสามารถทำได้นะครับ ซึ่งสว่างมากๆนะครับรวมทั้งความละเอียดนะครับ เมื่อเล่นในตัวมันเองเนี่ยความละเอียดถึง หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ยิ่งกว่านั้นนะฮะตัวเครื่องมันเนี่ยยังมีระบบ Native Resolution นะครับ ซึ่งความละเอียดจะมากขึ้นเป็น แปดร้อยคูณหกร้อย นะครับ เมื่อต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เข้าต่อเข้าพวก เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ความละเอียดของโปรเจคเตอร์เนี่ยฮะรุ่นนี้จะสูงขึ้นถึง เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแบบนี้นะฮะจะเหมาะกับงาน Presentation งานออฟฟิศ งานสอนหนังสือตามโรงเรียนนะครับ และสำหรับดูหนังฟังเพลง home theater ในบ้านนะครับ หรือเปิดถ่ายทอดฟุตบอลตามร้านอาหารต่างๆได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็จะดูว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะฮะ เราเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ ทีนี้ผมจะขอแกะกล่องเลยละครับ ครับพอเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอกล่องแบบนี้นะครับ ข้างในนะฮะก็จะมีนี่ครับแถมมาด้วยนั่นก็คือ อ่าเป็นรีโมทนะครับสำหรับ control ตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีช่องอสาย เอ วี แถมมาให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตวางไว้นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็น สาย วี จี เอ นะครับที่ไว้ต่อกับพวกคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับพวกอุปกรณ์มือถือต่างๆนะครับ แต่อาจจะต้องมีหัวแปลงในในส่วนของพวก อุปกรณ์มือถือนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สายปลั๊กไฟนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ขออนุญาตวางนี้นะครับ ออกมานะครับ ตัวเครื่องนี่ขนาดเล็กมากนะครับ นี่เป็นตัวเครื่องนะครับ ก็ขนาดประมาณนี่ครับนี่ฝ่ามือนะครับ ก็ประมาณฝ่ามือนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับพกพาใส่กระเป๋าได้สะดวกนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี้ค่อนข้างจะเบามากนะครับ ถือว่าเบามากเลยทีเดียวนะครับ นี่มาดูฝั่ง ช่องต่อสัญญาณนะครับ อย่างที่บอกครับก็จะมีช่อง สำหรับต่อ เอ วี นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วี จี เอ นะครับ นี้จะเป็นต้องช่องต่อทีวีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มานี่ก็จะเป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม แล้วก็นี้จะเป็นตัว Audio นะครับ Output สำหรับฟังต่อหูฟังต่างๆนะครับ ซึ่งต้องขอบอกแล้วว่าตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกช่องทุกพอร์ตนะครับ ที่มีอยู่ในประเทศในโลกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Control นะครับ ซึ่ง นะครับก็ค่อนข้างเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ สัมผัสนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งทดลองแล้วก็สุดยอดจริงๆนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์นะครับ เป็นเลนส์หมุนเข้าหมุนออกเพื่อปรับโฟกัสของตัวเครื่องได้นะครับ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ เพื่อทดลองฉายให้ดูนะครับ